ล่าสุดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้วางมาตรการเพื่อลดผลกระทบจากปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวครับหลังจากที่พบปะการังฟอกขาวมากถึงร้อยละแปดสิบบริเวณหมู่เกาะพร้าวหมู่เกาะชุมพรติดตามทั้งหมดนะครับจากรายงาน
จากการเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญบริเวณฝั่งตะวันออกและกลางของมหาสมุทรแปซิฟิกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด องค์การวิทยาศาสตร์ระหว่างประเทศจึงคาดการณ์ว่ามีแนวโน้มสูงที่จะเกิดปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวรุนแรงและส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อแนวปะการังของไทยในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ล่าสุดจากการติดตามการเกิดปะการังฟอกขาวของประเทศไทยขณะนี้พบปะการังเริ่มฟอกขาวอย่างรุนแรงมากกว่าร้อยละแปดสิบที่เกาะมะพร้าวอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรเกาะง่ามน้อยและเกาะกุเลาร้อยละห้าสิบอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดบริเวณเขาแหลมย่าร้อยละสี่สิบอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองบริเวณเกาะสามเส้าด้านทิศตะวันตกร้อยละยี่สิบเกาะทะลุและเกาะกุดีร้อยละสิบ
ช่วงเดือนเมษาเนี่ยนะคะก็พบเพิ่มเติมในช่วง หมู่เกาะอ่างทองนะคะแล้วก็ลามเรื่อยมาเรื่อยๆนะคะจนปัจจุบันเนี่ยนะคะ พบว่า มีปะการังฟอกขาวเนี่ยนะคะ ในทั้งหมดเนี่ยประมาณสามสิบสามแห่งอยู่ฝั่งอ่าวไทยสิบเจ็ดแล้วก็อยู่ฝั่งอันดามันสิบหกแห่ง แล้วก็ระดับความรุนแรงก็แตกต่างกันไป
จากรายงานการเกิดปะการังฟอกขาวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบันพบปะการังฟอกขาว สามสิบสาม จุดอยู่ฝั่งอ่าวไทย สิบเจ็ด จุดและฝั่งอันดามัน สิบหก จุดมีระดับความรุนแรงของการฟอกขาวตั้งแต่ร้อยละสิบถึงแปดสิบแบ่งเป็นพื้นที่การพบปะการังฟอกขาวทั้ง สามสิบสาม จุดจะอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทางทะเล ยี่สิบห้า จุดและนอกอุทยานทางทะเล แปด จุด ซึ่งมาตรการเพื่อลดผลกระทบจากการเกิดปะการังฟอกขาวนั้นนายธัญญาเนติธรรมกุลอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบอกว่าสิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรกคือการสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนผู้ประกอบการและผู้ใช้ประโยชน์จากแนวปะการังเพื่อให้ทราบสถานการณ์ของแนวปะการังฟอกขาวซึ่งทุกภาคส่วนต้องช่วยกันฟื้นฟูเพื่อลดภัยคุกคามต่อแนวปะการังโดยในส่วนของกรมอุทยานแห่งชาติจะทำประกาศเพื่อแจ้งเตือนผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมและนันทนาการในบริเวณแนวปะการังเพื่อเป็นการลดผลกระทบที่จะส่งผลให้แนวปะการังเกิดความเสียหาย
ในช่วงเวลานี้นะครับกรมอุทยานจะดำเนินการปิดประกาศการท่องเที่ยวในจุดที่ยังไม่ได้ประกาศปิดนะครับรวมทั้ง จุดดำน้ำในฝั่งของอ่าวไทยอันดามันที่มีการ เกิดปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวซึ่งที่ผ่านมาเราได้ปิดไปประกาศปิดไปที่เกาะตาชัยนะครับ แล้วก็ช่วงตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย ในฝั่งของทะเลอันดามันเนี่ยหลายแห่งเราก็ได้ปิดประกาศไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาะเพตาเกาะลันตา ตาลูเตาโซนนี้นะครับ
อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชยังบอกอีกด้วยว่าขณะนี้สั่งให้เจ้าหน้าที่อุทยานดำเนินการเข้มงวดกวดขันไม่ให้เรืออวนลากและเรืออวนรุนเข้ามาดำเนินการทำการประมงในเขตอุทยานแห่งชาติรวมถึงขอความร่วมมือผู้ประกอบการจัดให้มีที่กักเก็บของเสียบนเรือและห้ามเรือที่ไม่มีที่กักเก็บของเสียเข้าไปในอุทยานแห่งชาติเด็ดขาดอีกทั้งจะเร่งดำเนินการประกาศปิดการท่องเที่ยวบริเวณจุดดำน้ำทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันที่มีการสำรวจพบการเกิดปะการังฟอกขาวโดยเร็วที่สุดจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติและขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวงดให้อาหารปลารวมทั้งดักจับสัตว์น้ำทุกชนิดในแนวปะการังทั้งนี้ก็เพื่อรักษาความสมดุลระบบนิเวศทางทะเลและลดการเกิดปะการังฟอกขาวอีกทางหนึ่งด้วย